สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHÀKORN สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีปักหมุดแอปไว้ที่แถบการแจ้งเตือนนะครับสำหรับมือถือ Android ยกตัวอย่างนะครับผมจะรูดในส่วนของแถบการแจ้งเตือนลงมานะครับเมื่อนะครับผม เปิดแอป Facebook นี่ครับก็จะปรากฏแอป Facebook ขึ้นมาทันทีเลย โอเคนะครับเอามารูดลงมาแถบการแจ้งเตือน ผมจะเปิดในส่วนของแอป Line ตึ๊บ ก็จะปรากฏแอป Line ขึ้นมาทันทีนะครับคุณผู้ชมโอเคเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store นะครับหลังจากนั้นแตะที่ช่องค้นหา พิมพ์คำว่า App Tile A P P เว้นวรรค TILES หลังจากนั้นกดค้นหา ตัวแอปจะอยู่ด้านบนสุดนะครับแตะเข้าไป หลังจากนั้นทำการติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานครับแตะคำว่าเปิดเลยปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่า yes I agree แถบสีฟ้าครับตรงนี้ ปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับในส่วนของ multiple tile นะครับให้แตะคำว่า select ครับนี่ตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นเลือกแอปที่เราต้องการนะครับโอเคแอปที่1แตะคำว่า select ครับปึ๊บ ผมจะยกตัวอย่างเป็น Facebook นะครับเลือกเป็น Facebook สำหรับแอปที่1แตะเข้าไป มันจะเด้งกลับเข้ามามันจะเด้งกลับมาเข้ามาแล้วนะครับได้แล้วนะครับ Facebook 1แอปแล้ว ต่อไปแอปที่2แตะเข้าไปคำว่า select ปึ๊บ แอปที่2ผมยกตัวอย่างเป็นในส่วนของMessenger แล้วกันปึ๊บ นะครับสำหรับแอปที่2ก็ได้แล้ว Messenger เราสามารถนะครับเลือกใช้งานได้ประมาณ6แอปนะครับนี่ฮะเต็มที่ได้6แอปตรงนี้นะไม่มีละมีแค่6แอปนะครับโอเคสมมุติผมเอาแค่2แอปก่อนนะครับกดปุ่มโฮมออกไปเลยคุณผู้ชม หลังจากนั้นแตะที่นะครับด้านบนนะฮะเพื่อเลื่อนแถบการแจ้งเตือนลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วมาแตะตรงนี้ครับเมนู3จุด ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วแตะคำว่าลำดับปุ่มครับอันแรกเลยตรงนี้ ลำดับปุ่ม ปึ๊บ นะครับ สังเกตด้านบนนะครับมันจะมีก็แอป1แอป2แอป3แอป4นะครับ เราเลือกแอป1เป็น Facebook แอป2เป็น Messenger ใช่ไหมครับเราก็แตะแอป1ค้างไว้นะครับนี่ แตะค้างไว้แล้วลากลงมา วางตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมนะผมขอวางอันแรกแล้วกันนะแล้วก็ปล่อยปุ๊บได้แล้วนะแอปที่1ต่อไปแอปที่2แตะค้างลากลงมา เอาต่อกันไว้ ปุ๊บแล้วก็ปล่อย ได้เลยครับแอป1แอป2หลังจากเราวางเสร็จนะครับด้านล่างคำว่าเสร็จสิ้นครับ นี่ด้านล่างขวาสุดแตะเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยครับก็ได้แล้วนะครับ Facebook กับ Messenger นะครับในส่วนนี้ นะครับเวลาจะเปิดใช้งานก็รูดลงมาปุ๊บ ปุ๊บ แตะ Facebook ปุ๊บ ก็จะเข้ามาในส่วนของแอป Facebook เอามารูดลงมานะครับแตะไปที่ Messenger ปุ๊บ ก็จะเข้ามาในส่วนของแอป Messenger นะครับในส่วนนี้คุณผู้ชมโอเคถ้าเกิดเราอยากจะได้เพิ่มอีกล่ะนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้ ยกตัวอย่าง2แอปนะผมอยากจะได้ผมอยากจะ เพิ่มอีก1แอปนะครับอยากจะเพิ่มอีก1แอปก็ไปที่แอปที่เราโหลดมาก็คือแอป Tile นะครับแตะเข้าไป ปุ๊บ มาแตะในส่วนนะครับมาแตะในส่วนของหัวข้อMultiple Tile นะครับ Select ครับแตะเข้าไปปุ๊บ แล้วก็มาเลือกในส่วนของแอปที่3นะครับเลือก Select ปุ๊บ แอปที่3ขอเป็น เบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วกันแตะเข้าไปปุ๊บตรง Chrome ก็ได้แล้วนะครับ นะครับผมสามารถเลือกแอปที่4แอปที่5แอปที่6ได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับโอเคผมเพิ่มในส่วนของ Chrome เนาะผมก็กดปุ่ม Home ออกไป แล้วลอง ในส่วนของแถบการแจ้งเตือนลงมานะครับปึ๊บ ปึ๊บ ในส่วนนี้ให้มาแตะ3จุดเหมือนเดิมเลยนะครับ ปึ๊บ แตะไปที่คำว่าลำดับปุ่ม ปึ๊บ แตะไปที่แอปที่3ที่เราทำการเลือกเมื่อสักครู่นี้ครับก็คือเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับแอปที่3แล้วก็แตะค้างเหมือนเดิมเลยครับ ลูดลงมา ต่อเลยนะครับแล้วก็ปล่อยปุ๊บ นี่ครับแอปที่3หลังจากนั้นแตะคำว่าเสร็จสิ้นครับ ปึ๊บ ก็ได้แล้วนะครับนะสำหรับในส่วนของแอปเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับประมาณนี้นะครับผมเลื่อนลงมาใหม่ เปิดในส่วนของเบราว์เซอร์ Google Chrome แตะเข้าไป นี่ครับเราก็เข้ามาสู่แอปหรือว่าเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วนะครับนะฮะอยากจะเลื่อนเปิดใหม่ก็นะครับมาเลือก Facebook อะไรประมาณนี้แล้วก็กดบนแถบการแจ้งเตือนมันจะเข้ามาในส่วนของแอป Facebook ทันทีนะครับคุณผู้ชม นะครับเอาละถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าถามว่า อยากจะเลิกใช้ล่ะทำไงนะครับในส่วนของเราอยากจะเอาตรงนี้ออกนะครับแอปออกทำไงนะครับเราก็ทำการ นะครับ ลบหรือว่าถอนการติดตั้งแอปนี้ออกนะฮะก็คือแอป Tile ตรงนี้นะครับโดยการเข้าไปที่การตั้งค่าครับ หลังจากนั้นเลื่อนหาคำว่าการจัดการแอปหรือว่าแอปนะฮะนี่ฮะแอปปุ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาแอป Tile นะครับคำว่าแอป Tile นี่ครับแอป Tile แล้วก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะคำว่าที่เก็บ เนี่ยที่เก็บ แล้วก็ทำการลบแคชซะนะครับ จัดการข้อมูล แตะเข้าไป นะครับตอบตกลง เรียบร้อยครับแล้วก็ back ออกปุ๊บ บังคับหยุดการใช้งานแตะเข้าไป บังคับหยุด แตะเข้าไป ลบการติดตั้งครับ สำหรับแอปไทยนะลบการติดตั้งเลยปุ๊บ ตกลงปุ๊บ เรียบร้อยครับเราลบการติดตั้งแล้วเอากดปุ่มโฮมไปเลย จะเห็นว่าในส่วนของแอปไทยหายไปแล้วนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของแถบการแจ้งเตือนว่าแอปที่เราวางไว้เมื่อสักครู่นี้หายไปหรือยังก็หายไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเราถอนการติดตั้งไปแล้วนะครับและนี่ก็คือวิธีการปักหมุดแอปไว้ที่แถบการแจ้งเตือนบนมือถือ Android นั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHÀKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ